บรรยากาศในวันจันทร์ที่เท่าไหร่วันที่สองบ่มื้อนี้บรรยากาศก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยนี่นะเนาะสำหรับคนที่มีแต่มอเตอร์ไซค์เนาะก็ไปยากมาลำบากที่ไปส่งลูกไปโรงเรียนกันเลยเนาะเนี่ยนะฝนตก ต้องเดินทางอีกเป็นสิบสิบโลเนาะก็ต้องทำใจกันนิดนึง ต้องรอฝนอยู่นี่แหละรถเก๋งก็เสีย แต่ว่าสิ่งที่ได้คือผักชนิดต่างๆ ชุ่มชื้น ชุ่มเย็น ชุ่มแฉะ เปียกมาเนาะผักก็งามพี่น้องเอ้ยเนาะไอ้ที่งามๆแล้วบ่เป็นประโยชน์คือต้นบักนาวนั่นแหละนั่นนะจักว่ามันงามอีหยังกระดอกกระเดี้ยบ่มีฮอดลูกบ่มีฮอดหมากบ่ได้ใช้ประโยชน์ อย่างอื่นได้ใช้เบิดอย่างเช่นต้นดอกพุดซ้อนน่ะเนี่ยพุดซ้อนน่ะใช้เป็นประโยชน์ในเรื่องการเอ่อบำบัดจิตใจไหว้พระแปดค่ำสิบห้าค่ำเนาะทำสมาธิในจักหน่อยถัดลงมาที่ใกล้เคียงหน่อยก็เป็นข่าแล้วก็กระชายเครือย่านางขยับลงมาอีกก็เป็นไอ้ใบหูเสือเป็นข่าเนาะนี่ข่าต้นข่านี่ขึ้นมาอันนี้ก็ลงมาเป็นพริกเป็นประโยชน์อยู่ถ้าเป็นลูกนะอันนี้ก็กระชายอันนั้นก็ใบหูเสืออันนั้นก็ต้นพริกหวานได้สองต้นเด้อหม่องนิ้วมือนี่พี่น้องเอ้ยเนี่ยพริกหวานเนี่ยแต่ว่าบ่เป็นยังบ่เป็นลูกอยู่เพิ่งจะเพิ่งจะรอดจากเอ่อวันตอนนั้นเหี่ยวแห้งเนาะแต่ในพื้นดินนี่ก็มีพวกหนอนพวกหยังมาแทะอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยนะแก้ปัญหาไปเทื่อนึงโดยการเอาฟูรดานมาโรยแต่โรยไปนิดนึงย่านพวกไส้เดือนที่อยู่ในพื้นดินมันตายหรือมันหนีนะ <coughs> โอ้ยขออภัยหลายๆส่วนข้างบนก็คือต้นนี้เป็นต้นกะเพราต่อไปเป็นต้นแมงลักต่อไปเป็นต้นหอมเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละได้ใช้ประโยชน์เบิดอยู่ข้างในนี่ก็ได้อันที่เห็นเป็นใบใหญ่ๆย่านก็คือต้นว่านเอ่ออีเฒ่าลมลุกเนาะภาษาอีสานแต่ภาษาอื่นก็บ่จักคือกันใช้ประโยชน์เพื่อเอาใบแห้งไปตากแห้งแล้วมาต้มต้มแล้วก็กรองน้ำกินเพื่อบรรเทาเอ่อโรคกระเพาะเน้นว่าเพื่อบรรเทาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ข้าก็กินคือกันตอนอยู่บ้านปลูกในดินบ่ได้ปลูกในกระถางในพื้นดินมันขยายออกไปหลายๆนี่สามารถเก็บใบแก่เอามามัดๆๆแล้วก็ตากแห้งไว้กินข้ามปีแต่ตอนนี้ปลูกในกระถางบ่สามารถที่สิขยายได้พื้นที่ก็มีแค่นี้ล่ะพี่น้องเอ้ยในหน้าหมู่บ้านเนาะเปาะเจาะเล็กๆน้อยๆเนาะเนี่ยนี่เห็นบ่เริ่มเบาบางแล้วฝน แต่ว่าท้องฟ้าเด้อพี่น้องยังมืด นี่บ่ว่าโซนทางนี้สิเป็น อ่าโซนทาง ทิศตะวันออก ในทิศตะวันออกลงลงลงไปอาจจะลงไปจ้างชายทะ ชายทะเลชายทายทายอยู่ ชายทะเลฝั่งนู้น แต่ว่าส่วนที่อยู่นี่คือ พัทยาใต้สิดิ่งขึ้นไปเลยพัทยาเหนืออีก เนาะ เอาเป็นว่าขอจบการกระจายข่าวสนทนาไว้เพียงเท่านี้ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่าน จงโชคดีในการทำงานและโชคดีในการเดินทางขอขอบคุณที่สดับรับฟังขอบคุณมากๆครับผม อ่ะ เพิ่งจะดับไปเมื่อกี้นี้มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ เพิ่งจะหยุดไปบ่ถึงฮอด สิบวิเนาะจากจากจากมา นี่สิเสี่ยงดวงไปส่งลูกพอดีก็ได้จักเขาจั่งใดสิไป ทางใด เสี่ยงดวงก็หมายถึงว่าฝนสิตกแห้งห้ำเฮาเปียกบ่หรือบ่เปียกอีหยังประมาณนั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะเอา เอาเป็นว่าก็ รอบสองแล้วขอจบไปเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย ขอบคุณครับ